สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ชีวิตติดครัวเจมาแจกสูตรเมนู ซุปไก่มันฝรั่ง เมนูทานง่ายที่น้ำซุปเนี่ยสดคล่องคอทีเดียว เพราะน้ำซุปรสชาติกลมกล่อม และยังมีมันฝรั่งที่ต้มจนนิ่มอีก ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็เตรียมจดสูตรตามเจ๊เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ มาขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบกันเลยนำหอมใหญ่มาหั่นแบ่งครึ่งเป็นสองส่วน จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นเต๋าแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำมะเขือเทศมาหั่นในส่วนของหัวทิ้ง จากนั้นก็หั่นแบ่งเป็นชิ้นเท่าๆกัน แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำแครอทมาปอกเปลือกออก แล้วหั่นแบ่งครึ่งเป็นสองส่วน หั่นในส่วนของหัวและท้ายทิ้ง แล้วหั่นเป็นชิ้นให้เท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ นำมันฝรั่งมาปอกเปลือกออก เจใช้เป็นที่ขูดฝอยเพราะอยากให้มีลายกันสักหน่อย จากนั้นก็หั่นแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน ขนาดประมาณครึ่งนิ้วนะทุกคน หรือขนาดเท่าๆกับแครอทก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ มาขั้นตอนการทำซุปไก่มันฝรั่งกันค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไปประมาณสองลิตร แล้วใส่เกลือตามลงไป ตามด้วยรากผักชี ปีกไก่บนสองกิโล ใช้ไฟกลางนะคะทุกคน เมื่อซุปเริ่มเดือดก็ค่อยๆตักฟองออกค่ะ ตักออกให้หมดเลยนะ เพราะเดี๋ยวฟองเนี่ยจะทำให้อาหารเสียได้ไวค่ะ จากนั้นก็ใส่วัตถุดิบที่เราได้หั่นเตรียมไว้แล้วอย่างมันฝรั่ง แครอท แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลย จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศที่หั่นแล้วลงไป ตามด้วยหอมใหญ่ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เอาให้ผงปรุงรสเนี่ยละลายตัวดีเลย ต้มต่ออีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ใส่ขึ้นช่ายแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดอีกครั้ง ตอนนี้เจ๊บอกได้เลยว่ากลิ่นหอมมาก เจ๊ทำไปก็กลืนน้ำลายตามไปด้วยค่ะ ชวนหิวสุดๆไปเลย ตักใส่ถ้วยขอน่องไก่จุกๆ ตักน้ำซุปร้อนๆ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ